กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม NKJCH วันนี้เราจะเล่น A Bizarre Day กัน โดยการรีวิว Stand ก็คือ D4C โดยที่ D4C ตัวนี้ของผมมันทำเป็น Love Train แล้วนะ งั้นขอ dummy หนึ่งตัว ใครอาสาเป็น dummy ให้พี่ได้บ้าง skill แรกครับ skill E การต่อยรัว ถ้าโดนเต็มเต็มโดยศัตรูไม่ขยับก็เลือดถึงส้มนะ เลือดถึงสีส้มนะ skill นี้ก็เหมือน skill Stand ทั่วไป skill ที่2 skill R เป็นการต่อยด้วยหมัดแรงๆ2ครั้ง แล้วมันจะมีลูกเสริมอยู่อันนึง มันจะเป็นโบนัส ไม่ใช่โบนัสดิเขาเรียกว่าอะไรวะ มันจะมี damage เสริมมาตอนศัตรูปลิวนะ skill T ก็ยิงปืน damage 30แรงมาก ปืนนี้เหมาะกับการที่แบบจะอยู่เล่นระยะไกลได้ ส่วน skill Y คือการแทงศอกนะ เป็น skill ที่แรงเหมือนกัน skill F คือการไปต่างโลก ไปอีกโลกหนึ่งคู่ขนาน มันพาไปได้ทุกคนนะ ไปกี่คนก็ได้ เราจะมาโผล่ใน map เก่า ตอนยังไม่อัปเดต โดยที่เราสามารถทำอะไรก็ได้ แต่ถ้าคุณมา map นี้แล้วคุณจะเก็บของในโลกปัจจุบันไม่ได้นะ คุณต้องฆ่าตัวตายก่อน ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไร มันน่าจะเป็นแบบ ห้ามเอาของอะไรเข้าออกอะห้ามเอาของอะไรเข้าออกโลกคู่ขนาน ส่วน โอ้ยเหี้ยไปสนามดีกว่า จะได้มี dummy เยอะ ส่วนต่อไปนะครับ skill H skill H คือการสร้าง คือการเรียกตัวตนอีกตัวหนึ่งของศัตรูของเราเพื่อให้มันระเบิด ถ้าตัวตนอีกตัวหนึ่งของศัตรูมา มันจะระเบิดนะ อย่างเช่นอย่างนี้ skill นี้ไม่สามารถกดค้างได้นะ คือ summon ได้แค่ตัวเดียว ส่วนต่อไป skill B คือการ summon ตัวเราเองขึ้นมา3ตัว แต่มันบางครั้งจะได้2ตัวนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เอ้ย แล้วมันจะโจมตีทุกคนนะฮะ รวมถึงเจ้าของด้วย ฮิวให้พี่หน่อยฮิวให้พี่หน่อย thank you thank you skill ต่อไปเป็น skill ที่คุณต้องใช้ซากศพนะฮะ ก็คือ skill Love Train Love Train คือ skill ที่ขี้โกงมาก คือการกด J นะฮะ แล้วคนอื่นจะตีเราแต่จะโดนตัวเองยกเว้นแต่ทัก ถ้าทัก X4 ตีเรามันจะเข้านะฮะ Stand ที่ชนะทางของ D4C ก็มี ไอโกอีเลคเวียมที่ผมเคยเห็นมานะโกอีเลคเวียม แล้วก็ทัก X4 เพราะมันจะตีตอนมันเปิด Love Train ได้ ส่วน combo ผมจะแสดงวิธี combo ที่ผมใช้นะ คือ R T แล้วก็เดินเข้าไป Y ปึ๊บเลือดมันก็จะเหลือแค่นี้ แล้วก็ถ้าเขาเป็นโกอีเขาจะกลายร่างเป็นโกอีแล้วเลือดจะเต็ม แล้วเราก็เปิด Love Train เลย เพื่อจะไม่โดน damage จากโกอีแล้วเขาจะตาย
ว้าว
นี่แหละก็เป็นวิธี combo เบื้องต้นนะสำหรับผม หรือ combo ไงก็ได้แล้วแต่คุณนะแล้วแต่คุณถนัดกันเลย เออ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ Love Train หมด คุณรีบวิ่งหนี ไม่งั้นคุณจะตายโดยเร็ว ผมเตือนแล้วนะ งั้นไปละไอ้อย่าตีกู
ไม่ไหวแล้ว
อ้าวอย่าตีกู ออกมาลูกสมุนเนี่ย
ไป
ก็นี่ก็แค่คลิปเบื้องต้นนะฮะ นี่คือคลิปรีวิว โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำคลิป PVP กันใน A Bizarre Day ผู้ชนะให้อะไรดี เอาอะไรดีทุกคน
ให้ที่กาก
เอาทำอะไรล่ะขี้กาก
ดีโอไดอารี่ไหมดีโอไดอารี่ไหม
ผู้ชนะ ได้ดีโอ